สวัสดีครับ ครูบาอาจารย์ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้ รายการ ช่องมหาส่องพระบ้าน ของ พ่อใหญ่มหา มีโอกาสมาพบปะแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ พ่อใหญ่มหาได้นำพระสมเด็จวัดระฆัง ยุคปลาย บล็อกพิมพ์ของช่างหลวงวิจารณ์เจรไนย เนื้อหามวลสาร ผงปูนเปลือกหอย คลุกเคล้าด้วยผงพุทธคุณ ผงมหาราช ผงปัทมัง ผงอิติเจ ผงตรีนิสิงเห มา แลกเปลี่ยนประสบการณ์กับ เพื่อนๆนะครับ ก่อนอื่นขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัย คุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ ที่ เจ้าพระคุณสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสี ได้รจนาไว้ในบทขัดพระคาถาชินบัญชรเบื้องต้นว่า บุตกาโมระเพปุตตัง ธนกาโมระเพทนัง อธิกาเยกายะยายะเทวานังปิยตังสุตวา อิติปิโสภควายมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะ ขอให้ เทวดาในแปดหมื่นโลกธาตุแสนโกฏจักรวาล ที่ปกป้องคุ้มครองจตุรคาม เขตพันธสีมา ของ สมเด็จวัดระฆังทั้งสี่ทิศนี้ จงมาเป็น ผู้ปกป้องคุ้มครอง เพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม รับฟัง ในคลิปนี้ นะครับ คิดสิ่งใดก็ขอให้สิ่งนั้นสมปรารถนา ต้องการสิ่งใดก็ขอให้สิ่งนั้นจง มาอยู่ตรงหน้าทุกประการนะครับ จตุรทิศจตุคาม ที่เทวดาท่านลงมาจากสวงสวรรค์มาปกป้องเขตพันธสีมาของวัดระฆัง ก็คือทางด้านทิศเหนือ ทิศเหนือคือทิศนี้นะครับ ที่พ่อใหญ่มหากำลังชี้อยู่นี้นะครับ ซึ่งมีท้าวเวสสุวรรณ ที่ดูแลพวกยักษ์ มาปกป้องคุ้มครอง ส่วนทางด้านทิศตะวันออกมีท้าวทัตตรส ที่ท่านปกครองดูแล คนทันวิทยาธรและกุมพันธ์ ส่วนทางด้านทิศ ตะวันตกก็มีท้าววิรูปักษ์ที่ดูแลพวกนาคพญานาคนะครับ ส่วนทางด้านทิศใต้นะครับ ที่มีท้าววิรุฬหกที่ปกครอง พวกครุฑ และพญาครุฑทั้งหลาย รวมทั้งจตุรทิศ นี้ก็มีเทวดาผู้เป็นใหญ่ปกครองเรียกว่า ท้าวจตุโลกบาลจตุก็แปลว่าสี่ปารักรักษา จตุบาลก็คือรักษาทิศทั้งสี่นั่นเอง นี่คือองค์ทวยเทพที่ดูแล สมเด็จวัดระฆังนะครับเพื่อนๆคือองค์นี้นะครับ มีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับเสด็จพ่อรอห้าเคยนะครับเคยตรัสถาม เจ้าบุคคลสมเด็จว่า สมเด็จท่าน ใช้คาถาบทไหน สมเด็จวัดระฆังจึงได้ขลังและศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนัก เจ้าพระคุณสมเด็จก็บอกว่าใช้คาถาบทสวดคาถาชินบัญชร ดังบทขัดที่พ่อใหญ่มหาได้ยกขึ้นณเบื้องต้นว่ายมราชาโมท้าวเวสสุวรรณโนนะครับ เป็นผู้ปกป้องคุ้มครองนะครับ วันนี้พ่อใหญ่มหาจึงได้นำองค์นี้มา แลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆดูนะครับนี่เนื้อปูนเปลือกหอยนะครับ เนื้อปูนเปลือกหอยเก่านะครับ ท่านก็จะมีลักษณะเป็นเช่นนี้นะครับ ครูบาอาจารย์อย่างท่านอาจารย์เตรียมประวัติก็บอกว่าสีเหมือน สีมะกอกสุกนะครับเพื่อนๆลองจินตนาการนะครับ สีมะกอกสุกเป็นยังไง เขาก็จะเขียวอมแดงแดงอมน้ำตาลก็ประมาณนี้นะครับมะกอกสุกเขาก็จะเป็นสีลักษณะอย่างนี้ นะครับ เรียกว่าสีเป็นธรรมชาตินะครับ ไม่ว่าจะออกเป็นสีมันปู สีเหลืองฟักทองสีเหลืองขมิ้น สีแตกลายไข่นกประหลอดสีแตกลายสังคโรคสีแตกรากผักชี สีแตกลายงาหรือสีนกกระทา สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นจากธรรมชาตินะครับเพื่อนๆเพื่อนๆดูองค์นี้นะครับ ดูด้วยใจอันแยบคายดูด้วยใจอันเป็นกลางนะครับ เพื่อนๆเห็นซุ้มระฆังไหมครับนี่ ซุ้มระฆังนี้ก็จะ อวบอิ่มนะครับอวบอิ่ม ลักษณะ เหมือนหวายผาซีก เล็กน้อยนะครับเนี่ยตรงที่พ่อใหญ่มหาชีนะครับ ลักษณะเหมือนหวายผาซีกเล็กน้อยนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับเพื่อนๆดูนะครับเนี่ย เป็นไงครับลักษณะเนื้อนะครับเนื้อนี่ม้วนนะครับ เนื้อนี่ม้วนหดเข้าไปด้านในเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ย ดูแล้วคลาสสิกสวยงามนะครับ เนื้อหดเข้าไปด้านในเลยทีเดียวนะครับเนี่ย รอยยุบรอยปิแยกเห็นไหมครับเนื้อหดเข้าไปด้านในเลยนะครับ เราก็จะเห็นเป็นลักษณะเหมือนเป็นคราบน้ำ เรียกว่าเป็นคราบน้ำมันตังอิ้วก็เป็นไป เป็นไปได้เกิดขึ้นได้นะครับเนื่องจากว่า องค์สมเด็จวัดระฆังเนี่ยเราดูเหมือน เหมือนว่าท่านจะเสมอกัน แต่โดยกายภาพไม่ไม่เสมอนะครับเนี่ย ตรงไหนที่พื้นที่เอียงต่ำน้ำมันตังอิ้วก็จะไหลลงมารวมกันณจุดนั้นนะครับเพื่อนดูนะครับนี่ เราดูลักษณะเนื้อด้านในนะครับ เนื้อด้านในซุ้มระฆังนี่ม้วนม้วนหดเข้าไปด้านในเห็นชัดเลยนะครับ เป็นความงามที่เกิดขึ้นเบื้องต้นที่เรามองเห็นได้ด้วยกายภาพส่วนเนื้อเป็นเนื้อที่ละเอียดนะครับเพื่อนๆนี่เป็นเนื้อที่ละเอียด เพราะเนื้อปูนเปลือกหอยเนี่ยที่คลุกเคล้าด้วยผงพุทธคุณ ผงมหาราชผงปัตมังผงอิติเจผงตรีนิสิงเหเนี่ย เขาจะเกาะ ติดกันแน่นเป็นเนื้อเดียวนะครับนี่ เพื่อนๆดูนะครับนี่ เราก็จะเห็นเป็นลักษณะเกตนี้จดที่ซุ้มระฆังนะครับ เกตนี้จดที่ซุ้มระฆังนะครับเพื่อนๆนี่เราก็จะเห็นนะครับนี่ ขณะเดียวกันเราก็จะเห็นเป็นพระพักตร์ได้เป็นเหมือน อ่า เรียกว่าผลมะตูมเลยทีเดียวนะครับนี่เป็นผลมะตูมเลยนะครับ แล้วก็ลักษณะเราก็จะเห็น ซอกแขนเห็นไหมครับนี่ รักแร้ก็จะยกสูงขึ้นนะครับ รักแร้ทางด้าน ขวามือเราซ้ายของพระจะยกสูงขึ้น เนื้อด้านในก็จะม้วนนะครับนี่ม้วนหดเข้าไปด้านในเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ย นะครับ รักแร้ทางด้านซ้ายเราขวาของพระเหมือนกันนะครับเนี่ยก็จะม้วนหดเข้าไปด้านในนะครับ แล้วก็มือลักษณะมือก็มือขวาทาบมือซ้ายวางไว้ที่หน้าตักเห็นไหมครับเพื่อนๆสิ่งเหล่านี้ ทำให้เรามองเห็นว่าองค์นี้เป็นพิมพ์พระประธานนะครับ พิมพ์พระประธานในพระอุโบสถนะครับ เราจะผ่านเข้าไปกราบพระอุโบสถ เราจะเข้าไปบูชาสักการะพระประธานเนี่ยเราต้องผ่านเนี่ยผ่านซุ้มประตูแก้วเห็นไหมครับเนี่ย ซุ้มประตูแก้ว เรียกว่าซุ้มวาสนา เรียกว่าเส้นบังคับพิมพ์หรือเส้นขอบกระจกก็แล้วแต่นะครับ เป็นองค์ธรรมองค์ปริศนาธรรม ที่เจ้าบุคคลท่านให้กับพวกเรา เป็นคำสอนที่เราไม่สามารถจะได้ยินในยุคนั้นของท่านได้ แต่เราได้ศึกษาจากเรียกว่าถาวรวัตถุที่ท่านได้ ทำให้เราเห็นก็คือสมเด็จวัดระฆังนี่แหละครับ เราก็จะผ่านซุ้มประตูแก้วไปไปเจอพระประธานที่นั่งอยู่นี้ องค์พุทธะ คือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเห็นไหมครับเพื่อนๆ เราก็จะเห็น พิมพ์พระประธานเราก็จะเห็นเส้นนะครับเส้นนิสีธนะ หรือเส้น จีบบัวที่เราเห็นนะครับสองเส้นผุดขึ้น ใต้ฐานเห็นไหมครับ นี่เป็นพิมพ์พระประธานนะครับ บ่งบอกถึงความมั่นคง มั่งคั่งและยั่งยืนนะครับเส้นแซมฐานขึ้นมา บ่งบอกถึงความมั่งมีสีสุข ทนุบำรุงซ่อมแซมพระศาสนา ขึ้นอยู่เรื่อยๆไม่มีตกนะครับมีแต่ลาย ได้ที่เพิ่มพูนมีแต่ลาย รับในสิ่งที่เพิ่มพูน เรียกว่าค้ำจุนทนุบำรุงพระศาสนาอยู่เนืองๆเห็นไหมครับ เป็นศิลปะความงามของช่างหลวงในแต่ละยุค ที่บ่งบอกถึงพุทธศิลป์นะครับเพื่อนๆเราก็จะเห็นลักษณะเส้นแซมขึ้นมา สองเส้นนะครับดูแล้วสวยงามนะครับ เรียกว่าเป็นเส้นแซมเส้นอวบ นะครับหรือว่าเส้น บัวหงายนะครับ เรียกว่าเป็นการบ่งบอกถึงซ่อมแซมทนุบำรุงค้ำจุนพระศาสนา เป็นเช่นนั้นนะครับศีลสมาธิปัญญาเห็นไหมครับเพื่อนๆ ปริศนาธรรมที่เจ้าพระคุณท่านให้กับพวกเรา ก็คือเรารู้จักศีลนะครับพระภิกษุก็มีศีลศีลก็แปลว่าปกตินะครับ เราเป็นชาวบ้านนะครับเราเป็นชาวบ้านเราก็เป็นผู้มี มีศีลนะครับศีลห้า แล้วก็เป็นผู้รักษาศีลห้า แล้วเราก็เป็นผู้อยู่ภายใต้กฎหมาย เราไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อนไม่ทำให้บ้านเมืองเดือดร้อน เราทำหน้าที่ของเรานั่นแสดงว่าเราเป็นผู้มีปกตินะครับ สมาธิเนี่ยสมาธิเห็นไหมครับ สมาธินี่เราก็เป็นผู้ ฝักใฝ่ยึดมั่นเราทำหน้าที่อะไรแล้วก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด ไม่ให้ขาดตกบกพร่องนะครับเนี่ย แล้วก็ปัญญาตริตรองใคร่ครวญสิ่งที่เกิดขึ้น ด้วยกำลังสติปัญญาของเราเห็นไหมครับเพื่อนๆนี่คือศีลสมาธิปัญญา องค์ปริศนาธรรมที่เจ้าบุคคลท่านให้กับพวกเรานะครับ แล้วก็ ซุ้มระฆังนะครับที่ ครอบอยู่ ในองค์พระพุทธพระพุทธเนี่ยอยู่ในซุ้มระฆัง ซุ้มระฆังนี้ดังไปทั้งสาม ภพนะครับนรก มนุษย์แล้วก็สวรรค์ เห็นไหมครับ เป็นสิ่งที่เกิดขึ้น เป็นสิ่งที่ก่อเกิด ทำให้เราได้ มีดวงตาเห็นธรรม ที่เจ้าพระคุณท่านบอกพวกเรานะครับเพราะเจ้าพระคุณท่านเป็นพระที่ ได้อัญเชิญทวยเทพ ในเทวดา แปดหมื่นโลกธาตุแสนโกฏจักรวาลเนี่ยมาคุ้มครอง องค์พระสมเด็จวัดระฆังเห็นไหมครับเพื่อนๆ ดังนั้น การที่เรามีสมเด็จวัดระฆัง ที่ตัวเราเนี่ยเราต้องทำดีนะครับเราจะต้องเป็นคนที่ประพฤติดี สวดมนต์ไหว้พระเป็นคนมีศีลธรรมอันดีนะครับ เราก็จะเห็นเป็นลักษณะเนี่ยฐานหมอนรองสิงเป็นไงครับเนี่ย คมชัดลึกเลยนะครับแต่ละเส้น เห็นไหมครับเพื่อนๆซุ้มระฆังนี่เขาก็จะมีลักษณะปีแยกแตกออกเห็นไหมครับไม่เท่ากัน รอยแตกรอยแยกของซุ้มระฆังนี่ชัดเจนทีเดียวนะครับ เมื่อเราดูด้านหน้าอย่างนี้แล้วขออนุญาตให้เพื่อนๆได้ ได้ดูได้ชมด้านหลังนะครับ ครูบาอาจารย์ท่านบอก ดูหลังแล้วจ่ายตังค์ได้เลยนะครับบางท่านเป็นเช่นนั้นนะครับไม่ไม่ได้กล่าวเกินจริงนะครับเพื่อนๆนี่คือด้านหลังนะครับ เป็นไงครับด้านหลัง ด้านหลังนี้ไม่ไม่เป็นคมสันนะครับด้านหลังนี่มนทื่อเลยนะครับเนี่ย แล้วก็ปีแยกนะครับ ด้านหลังนี่ปีแยกเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ย ปีแยกเลยนะครับนี่ สวยงามนะครับ ด้านหลังนี้ ปีแยกนะครับนี่เราเห็นรอยปูไต่เรือนรางนะครับนี่คือรอยปูไต่นะครับเพื่อนๆนี่ ไม่คมไม่หนาไม่ลึกจนน่าเกลียด นะครับ ไม่เลือนรางจนน่าสงสัยทุกอย่างมันลงตัวเห็นไหมครับนี่นี่คือรอยปูไต่นะครับ อ่าไม่ต้องคม คมมากไม่ต้องลึกมากนี่เลือนราง ก็ไม่เยอะเท่าไหร่แต่ดูมันพองามนะครับ มีรูเล็กรูน้อยรูพุนรูไต่ขึ้นเต็มไปหมดเลยนะครับเพื่อนๆนี่ เห็นไหมครับ นี่คือเรียกว่าความงามที่เกิดขึ้นเป็นธรรมชาติขององค์พระเลยทีเดียว เป็นเนื้อเนื้อปูนเปลือกหอย หนึ่งร้อยห้าสิบปีหนึ่งร้อยหกสิบปีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบปีเนี่ย โดยกายภาพแล้วเมื่อเขาเจอมวลอากาศเขาก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้แหละครับ เหมือนเหมือนเปลือกหอยแครงอย่างนั้นแหละครับเพื่อนๆนี่ ดูแล้วสวยงามนะครับ เพื่อนๆดูสิครับผิวบอบช้ำ เหมือนผิวดวงจันทร์เลยใช่ไหมครับเนี่ยเนี่ยคือรอยปิแยก ด้านหลังก็คลาสสิกนะครับเพื่อนๆพ่อใหญ่มหานี่ศึกษาพระสมเด็จเนี่ยศึกษาตามตำนาน นะครับเป็นพระที่ไม่งามหรอกครับเพื่อนๆพระเก่าๆหักๆพระที่ผู้คนเขาไม่มองกันพระที่ฝ่ายพาณิชย์ฝ่ายการตลาดมองข้ามนะครับ แต่พ่อใหญ่มหานี่สะสมนะครับ เก็บตามตำนาน เมื่อเราดูด้านหน้าด้าน หลังแล้วขออนุญาตให้เพื่อนๆได้ดูด้านข้างท่านเป็นเป็นไงครับด้านข้าง ด้านข้างนี้สำคัญนะครับ ด้านข้างนี้ไม่แตกต่างกับด้านหน้าเลยนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆดูด้านข้างนะครับดูร่องรอยปีแยกของท่านนะครับ เห็นไหมครับนี่ ด้านข้างเป็นลักษณะการปาดนะครับ ปาดจากด้านหน้าอย่างนี้นะครับ ปาดจากด้านหน้ามาด้านหลังอย่างนี้นะครับ เราก็จะเห็นเป็นลักษณะการโยของมวลสารโยมา ด้านหลังค่อนข้างเยอะเห็นไหมครับนี่ แล้วก็ดู เพื่อนๆดูอีกมุมหนึ่งนะครับในมุมด้านบน เราเห็นก้อนมวลสารใช่ไหมครับเนี่ย เป็นลักษณะการปาดอย่างนี้นะครับปาดจากด้านหน้ามาด้านหลัง เราจะเห็นการเห็นมวลสารได้ขยับจากด้านหน้ามาด้านหลังหมดเลยนะครับเนี่ยเขาจะรู้มาตามลักษณะการปาดอย่างนี้นะครับ แล้วก็ดู ด้านใต้นะครับ เห็นไหมครับเนี่ย ลักษณะมวลสารก้อนผงพุทธคุณนะครับ ได้เกิดขึ้นเป็นธรรมชาตินะครับ ดูอีกมุมนะครับนี่ เป็นไงครับเพื่อนๆ เราก็มาดูด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อนๆดูแล้วเป็นไงครับนี่ เนื้อผิวมะกอกสุกนะครับ ครูบาอาจารย์ท่านได้บอกไว้เช่นนั้นนะครับ เนื้อผิวมะกอกสุกเป็นเช่นนี้เองนะครับ เพื่อนๆดูแล้วถูกอกถูกใจก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ